การเป็นผู้นำไม่ว่าชื่อจะขึ้นว่าดีหรือไม่ดีครับ ก็จะมีบุคลิกที่คล้ายๆกัน ที่ทำให้เป็นผู้นำที่โดดเด่นนั่นก็คือ มีความทะเยอทะยานสูง เด็ดขาดในการตัดสินใจ มีความมั่นใจ กล้าหาญ สามารถโน้มน้าวคนจำนวนมากได้ครับ อีกทั้งยังมีลักษณะที่เป็นการสื่อสารการปราศัย และมีกลเม็ดเด็ดในการต่อรอง โดยผู้นำที่ผมจะเลือกมาต่อไปนี้นะครับ ก็ได้มาจากเว็บไซต์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูผู้นำที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์กันครับนโปเลียน โบนาปาร์ต เป็นนายพลในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสครับ ดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลเอกของฝรั่งเศสตั้งแต่ปลายปี 1799 และได้กลายเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสในระหว่างปี 1804 ถึง 1814 ภายใต้พระนามว่าจักรพรรดินโปเลียนที่ 1 ทรงมีชัยและปกครองดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปยุโรปเลยนะครับเนลสัน แมนเดลา นักเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านการเหยียดผิวในประเทศแอฟริกาใต้ หลังถูกจองจำอยู่นานถึง 27 ปี และเป็นหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในเวลาต่อมา จนกลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกของแอฟริกาใต้ ที่ได้รับการเลือกตั้งตามกระบวนการทางประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเขาได้รับรางวัลต่างๆ มากกว่า 250 รางวัลครับ ในตลอดช่วง 4 ทศวรรษ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขานั่นคือ รางวัลโนเบลสันติภาพในปี 1993 ครับวินสตัน เชอร์ชิล เป็นรัฐบุรุษของอังกฤษ ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรถึง 2 สมัยครับ ซึ่งเป็นผู้นำในครั้งแรกในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เชอร์ชิลเป็นนักทหารในกองทัพอังกฤษ นักประวัติศาสตร์ และนักเขียน และเขาเคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาอักษรศาสตร์ และเป็นที่ยอมรับของประชาชนให้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของสงครามในศตวรรษที่ 20 อีกด้วยนะครับอับราฮัม ลินคอล์น เป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกาครับ และเป็นผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นประธานาธิบดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว มีบทบาทสำคัญในการยุติสงครามกลางเมือง นอกจากนี้ยังนำไปสู่การเลิกทาส สร้างความมั่นคงความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลกลาง ตลอดจนส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและการเงินให้ทันสมัยอีกด้วย อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผมจะติดเหลืองหรือเปล่าครับถ้าพูดชื่อนี้ อาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับที่พี่หนวดจิมของเรานะครับติดอยู่กับเราด้วย เพราะว่าฮิตเลอร์เป็นผู้นำในฐานะผู้นำจอมเผด็จการของเยอรมัน ผู้ที่แบบเหี้ยมโหดมากๆนะครับภายใต้การปกครองแบบสังคมนิยม เป็นผู้สั่งเก็บชาวยิวกว่า 1.6 ล้านคนครับและค่ายกักกันที่เอาชวิทซ์โดยบางคนบอกว่าเขาโหดสัตว์เผด็จการและไร้ความปราณีเกินไป แต่บางคนก็ชอบในความรักชาติ และความสามารถในด้านวาทศิลป์ของเขาที่สามารถโน้มน้าวใจคนได้ครับ อเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นกษัตริย์กรีกจากราชอาณาจักรมาซิโดเนีย ราชอาณาจักรในกรีซโบราณ ที่มีศูนย์กลางอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของคาบสมุทรกรีซอีกด้วยครับ โดยเป็นผู้นำทางการทหารที่ทำให้พระองค์ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดของผู้นำกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครับ พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นจักรพรรดิอินเดียโบราณครับแห่งราชวงศ์มารยะ ผู้ปกครองอนุทวีปอินเดียเกือบทั้งหมด นับว่าเป็นผู้นำคนแรกที่สามารถรวบรวมแผ่นดินของอินเดียเข้าไว้ด้วยกัน หลังจากการเป็นต้นเหตุให้เกิดสงครามคาลิงคะ พระองค์ก็ได้ทรงกลับใจและผันตัวมาเป็นผู้นำทางการทหารที่ส่งเสริมทางด้านสาธารณชนต่างๆครับในประเทศ และปกป้องความเท่าเทียม ตลอดจนสิทธิและสวัสดิการของชนกลุ่มน้อย เช เกวารารู้จักกันในนามเชครับ เป็นนักปฏิวัติลัทธิมาร์กซิสต์ นายแพทย์ นักเขียน ผู้นำนักรบกองโจร นักการทูต ตลอดจนเป็นนักทฤษฎีทางการทหารของชาวอาร์เจนตินาครับ ในฐานะที่เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งครับจากการปฏิวัติคิวบา ภาพใบหน้าของเขานะครับกลายเป็นลักษณะที่สำคัญที่พบทั่วไปของวัฒนธรรมที่ต่อต้านและการกบฏ
และเป็นตราต้นแบบนะครับที่รู้จักกันในนามสากลภายในวัฒนธรรมสมัยนิยม
ฟีเดล กัสโตร เป็นนักปฏิวัติและนักการเมืองชาวคิวบา แน่นอนว่าเชกับฟีเดลเป็นคู่หูกันครับ ซึ่งในเวลาต่อมานะครับฟีเดลก็ได้รับดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคิวบา ตั้งแต่ปี 1959 ถึง 1976 ครับ และเป็นประธานาธิบดีในปี 1976 ถึงปี 2008 สิ่งที่ทำให้ฟีเดล กัสโตรนะครับเป็นหนึ่งในผู้นำระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เนื่องจากเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นผู้บัญชาการที่ยอดเยี่ยมครับ มีความกล้าหาญวิสัยทัศน์ดี และมีการประเมินสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยม จนทำให้การปฏิวัติคิวบานั้นสำเร็จนั่นเองครับ แฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ เป็นประธานาธิบดีคนที่ 32 ของสหรัฐอเมริกาครับ ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งยิ่งใหญ่หรือ The Great Depression หรือ Black Tuesday และในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ต่อมานะครับ เขาก็ได้ดำเนินการปฏิรูปและบรรเทาทุกข์แก่ประชาชน ช่วยให้ประชาชนและประเทศฟื้นตัวอย่างน่าอัศจรรย์ครับ นอกจากนี้เขายังเป็นหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งที่ช่วยสหรัฐอเมริกาขึ้นสู่มหาอำนาจอีกด้วยครับ จอร์จ วอชิงตัน เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาครับ และเป็นผู้นำทางการทหาร และนักการเมืองที่โดดเด่นของสหรัฐอเมริกา เขาเป็นผู้นำที่ทำให้สหรัฐชนะในสงครามปฏิวัติอเมริกา นอกจากนี้ ในความที่ด้วยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีความอดทน และมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ในการเผชิญหน้ากับศัตรูครับ ซึ่งทำให้เขาได้รับการยกย่องจากประชาชนชาวอเมริกันทุกประเภท และยกย่องให้เป็นผู้นำคนสำคัญของสหรัฐอเมริกา จูเลียส ซีซาร์ เป็นรัฐบุรุษแม่ทัพ และเป็นผู้ประพันธ์ร้อยแก้วอันน่าเลื่องชื่อของชาวโรมันครับ และมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ที่นำไปสู่การสิ้นสุดของสาธารณรัฐโรมัน และมีความเจริญของจักรวรรดิโรมันในช่วง 60 ปีก่อนคริสตกาล ในสมรภูมิรบจูเลียส ซีซาร์นะครับมีความรวดเร็วฉลาด และมีไหวพริบในฐานะนักการเมือง ซึ่งเขาได้สร้างกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม และแผนการขยายอาณาจักรของเขา ด้วยความที่เป็นผู้นำสูงสุดนะครับ ส่งผลให้เขาสามารถครอบครองพื้นที่ยุโรปทางฝั่งตะวันตกได้เกือบทั้งหมด มหาตมะ คานธี เป็นผู้นำและนักการเมืองที่เลื่องชื่อของชาวอินเดียครับ และศาสนาฮินดู ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจให้กับการต่อสู้ของนักต่อสู้หลาย ๆ รุ่นครับ และยังได้รับการขนานนามให้เป็นบิดาแห่งประชาชาติของอินเดียอีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการปลดปล่อยประชาชนชาวอินเดียให้พ้นจากการข่มเหงของอังกฤษ ตามหลักวิถีของอหิงสาและหลักสัตยาเคราะห์ครับ เหมา เจ๋อตงเป็นผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนครับ และทำให้จีนเปลี่ยนระบบของสาธารณรัฐมาเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบของคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบันครับ นอกจากนี้เขายังช่วยการสนับสนุนเศรษฐกิจทำให้จีนกลายเป็นที่รู้จักของประชาคมโลก เช่นทุกวันนี้ครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ของประธานเหมา ซึ่งทำให้ประเทศจีนกลายเป็นประเทศมหาอำนาจจากฝั่งเอเชียจนถึงปัจจุบันนี้ครับ มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ครับ เป็นคนสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นศาสนาจารย์และนักปฏิวัติเพื่อสิทธิมนุษยชนของชาวอเมริกัน ที่ต่อสู้กับความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ และสิทธิพลเมืองโดยไม่ใช้กำลังและการนองเลือด เช่นเดียวกับมหาตมะ คานธีในอดีตครับ หลังจากที่เขาต่อสู้ด้วยการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนนั้นเท่าเทียมกัน ประเทศก็สามารถพัฒนาในทางที่ดีขึ้นได้ ด้วยความที่มีความกล้าหาญ อดทน และตั้งใจที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องครับ ซึ่งทำให้เขาได้รับแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกมากมายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับ 15 คน 1 ใน 15 คนนี่เพื่อนคนไหนชอบบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ